และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบ้านของคุณลูกค้าของเรานะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักของเราพี่บุกกี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยปังอยู่ในโซนห้อง pantry นะคะ โซนนี้เนี่ยเป็นห้องจัดเตรียมอาหารค่ะ บ้านนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ตู้ของเขาเนี่ยเยอะแยะจัดเต็มมากๆ คือวางของตรงไหนก็ได้นะคะ เก็บได้ทั้งขนมนมเนยโอ้โหจุใจมากๆเลยค่ะโอ้โหตู้ของเขาเนี่ยใหญ่ทั้งบ้าน เอาละค่ะมาดูในส่วนของห้องนอนแรกของเรานะคะ built-in กันแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว พื้นที่ถึงจะจำกัดนะคะ แต่ว่า FN DECOR DESIGN ของเราเนี่ยออกแบบฟังก์ชันได้แบบครบครันมากๆ และนี่นะคะถัดมาของเราเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นี่ built-in ได้แบบสุดเพดานกันเลยทีเดียว มาถึงในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ อยากจะบอกว่าโอ้โห เข้ามาแล้วนะคะ รู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆ เพราะว่า FN DECOR DESIGN ของเราเนี่ยใช้การตกแต่งแบบเทคนิคพิเศษค่ะ ก็คือสวยด้วยและที่สำคัญเนี่ยก็มีพื้นที่เยอะด้วยเช่นกันนะคะ
สวัสดีค่ะน้ำทิพย์อินทีเรียนะคะสำหรับโครงการบ้านหลังนี้นะคะ เป็นสไตล์มินิมอลมูจิค่ะ โทนสีเนี่ยก็จะเน้นโทนสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีไม้เข้มค่ะ ดีไซน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นมุมโค้งนะคะ เพื่อที่จะให้บ้านเนี่ยดู soft ขึ้นนะคะ จุดที่น้ำทิพย์ได้เข้ามาดูแลในการดีไซน์นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของห้องรับแขกค่ะ แล้วก็โซน pantry แล้วก็จะเป็นห้องนอน master นะคะ แล้วก็ห้องนอน 2 ห้องนอน 3 นี่เองค่ะ ขั้นตอนการผลิตจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับมะปางอีกแล้วนะคะ กับรายการพาไปบิว ตอนนี้นะคะ อยู่ที่โครงการ The Light 5 by ชนะสูตรนะคะโห โครงการคือ Moji Minimal น่ารักมาก ๆ เลย แต่ว่าบ้านเนี่ยจะ built-in ไปในรูปแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบ้านของคุณลูกค้าของเรานะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักของเราพี่บุกกี้ค่ะ คือเข้ามาในบ้านก็คือแบบบ้านสไตล์น่ารักมินิมอลมูจิมากๆเลยค่ะ อยากจะทราบว่าทำไมถึงเลือกโครงการนี้คะพี่ปุกกี้
เนื่องจากโครงการนี้เป็นชั้นเดียวค่ะคุณแม่ไม่สามารถขึ้นบันไดไปชั้น2ได้ก็เลยตัดสินใจอันนี้แล้วก็ออกแบบว่า Muji ที่แบบโซนแถวนี้จะไม่ค่อยมีค่ะ
แล้วพี่ปุ๊กกี้เนี่ยไปเจอบริษัท FN DECOR DESIGN ของเราเนี่ยจากไหนคะ
จาก Facebook ค่ะก็คือให้แม่เป็นคนตัดสินใจเลือกเอง
คือแม่เป็นคนถ่ายพอเจอปุ๊บแล้วก็อันนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็ลองเข้าไปดูเนื่องจากว่าบริษัทอยู่ใกล้กับโครงการหมู่บ้านก็เลยโอเคค่อนข้างที่จะสะดวกค่ะ
ทีมงานแอบกระซิบมาว่าได้ข่าวว่าไปดูถึงโรงงานเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ไปคุยกับ เซลล์ที่โรงงานเลยแล้วก็นัดวันกันว่าจะมาดูหน้างานอะไรแล้วก็ตกลงกันเลยค่ะ
ก็คืออยากจะบอกว่า FN DECOR DESIGN ของเรานะคะมีโรงงานที่ผลิตทั้งเฟอร์นิเจอร์จริงแล้วก็ออกแบบเองคือเป็นทุกอย่างในตัวเลยค่ะด้านนอกว่าน่ารักแล้วนะคะด้านในก็น่ารักกว่าค่ะพี่ปุ๊กกี้โอ้โหอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมถึงเลือกเป็นสไตล์นี้คะ
ก็อันดับแรกเลยคือให้เข้ากับตัวบ้านค่ะแล้วก็ต้องการแบบมินิมอลเพราะว่าถ้าแบบว่าคงสไตล์อื่นมันอาจจะล้าสมัยในอนาคตซึ่งอันนี้จะแบบอยู่ตลอดกาลเลยค่ะ
ก็คือน่ารักมากๆเลยชอบมากๆเลยค่ะน่ารักเหมือนเจ้าของบ้านจริงๆเลย
ใช่
เอาละค่ะก่อนที่เราจะไปดูงาน built-in ในบ้านของเรานะคะก็ขออนุญาตมอบต้นไม้มงคลนะคะให้กับพี่ปุ๊กกี้นะคะเจ้าของบ้านของเราค่ะนี่ค่ะขอให้อยู่กันแบบร่มเย็นนะคะการเงินการงานเฮงๆปังๆนะคะแล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะไปดูงาน built-in ภายในบ้านของเรานะคะงั้นขออนุญาตพี่ปุ๊กกี้นะคะขอดูบริเวณภายในบ้านด้วยนะคะมาดูกันเลย เอาละค่ะมาดูกันที่โซนแรกของเรานะคะนี่เลยเป็นโซนตู้ทีวีของเรานะคะการออกแบบดีไซน์เนี่ยเป็น double layer ค่ะโดดเด่นมากๆเลยก็คือใช้การผสมผสานนะคะระหว่างไม้แล้วก็สีขาวเนี่ยดูตัดกันแต่ว่าเข้ากันแบบลงตัวคือนั่งแล้วน่ามองมากๆสบายใจมากๆค่ะ นี่เลยมาดูในส่วนของตู้ด้านบนของเรานะคะอยากจะบอกว่าโอ้โหลงตัวมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นตู้เก็บของเนี่ยที่มีความโดดเด่นก็คือเป็นกระจกหน้าบานโค้งค่ะทำให้ดูละมุนแล้วก็เข้ากับตัวบ้านมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเนี่ยฟังก์ชันของเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเขาสามารถทั้งเก็บของก็ได้หรือว่าใครที่มีคุณค่าทางจิตใจไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอาร์ตทอยหรือว่าอยากจะโชว์อะไรเนี่ยก็สามารถโชว์ด้านบนได้เลยเพราะว่าเป็นกระจกบานใสเห็นแน่นอนค่ะ นอกจากจะมีตู้ด้านบนแล้วเนี่ยมาดูในส่วนของตู้ด้านล่างของเราดีกว่าค่ะก็คือเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์ยังไม่พอนะคะยังยกลอยนะคะเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมีผู้สูงอายุนะคะอาศัยอยู่ด้วยและมากไปกว่านั้นเนี่ยทำความสะอาดก็ง่ายมากๆไม่ต้องยกให้ลำบากเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยยกลอยและก็คิดมาให้แล้วค่ะยังไม่หมดนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายของเยอะนะคะบอกได้เลยว่ามีชั้นเก็บของได้แบบจุใจมากๆเลยนี่เลยจะเก็บรองเท้าก็ดีเก็บของตอนออกไปข้างนอกก็ได้โอ้โหถูกใจสายของเยอะแบบปังมากๆเลยนะคะและยังไม่หมดเท่านี้นะคะนี่เลยตู้เก็บของด้านบนของเราก็ยังมีอีกด้วยโอ้โหบอกได้เลยว่าพื้นที่ด้านบนเนี่ยไม่ทิ้งให้เปล่าประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นี่เป็นเพียงแค่โซนแรกที่เรามาดูกันนะคะ อยากจะบอกว่า FN DECOR DESIGN ของเราเนี่ยรับจบค่ะ built-in ทั้งบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องนอนไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เนี่ยปังอยู่ในโซนห้อง pantry นะคะ โซนนี้เนี่ยเป็นห้องจัดเตรียมอาหารค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถวางไมโครเวฟก็ได้ เครื่องชงกาแฟก็ได้ ใช้พื้นที่ได้แบบคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าทาง FN DECOR DESIGN ของเราเนี่ยออกแบบเป็นรูปตัว L ค่ะ จะวางตรงนี้เลื่อนย้ายไปตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลย มาดูในส่วนของลิ้นชักนะคะ ลิ้นชักของเราเนี่ยให้คุณแม่บ้านเก็บของได้แบบจุใจมากๆ อันนี้จะวางขวดซอสก็ดี วางจานก็ได้ มาดูในส่วนของชั้นตรงนี้นะคะ เป็นชั้นเล็กๆ แต่สามารถวางพวกขวดซอสหยิบจับได้แบบถนัดมากๆเลยค่ะ ยังไม่พอ โอ้โห นี่ บ้านนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ตู้ของเขาเนี่ยเยอะแยะจัดเต็มมากๆ คือวางของตรงไหนก็ได้นะคะ นี่คือตู้ด้านบนของเรานะคะ สามารถเก็บได้ทั้งขนมนมเนย โอ้โห จุใจมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ คุณผู้ชมคะ โอ้โห ตู้ของเขาเนี่ยใหญ่ทั้งบ้าน อันนี้ก็เก็บของได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเป็นของเครื่องใช้ในครัวก็สามารถเก็บที่นี่ได้เลย คือแบบบังได้เลย คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะสังเกตโดยรวมนะคะ ด้านหลังของมะปางเนี่ยก็จะมีการตกแต่งเป็นไม้ระแนงทำให้ไม่ดูเรียบจนเกินไปนะคะ ดูมีกิมมิคดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไม่พอเพิ่มความสะดวกสบายได้อีกด้วย ยังมี service ปลั๊กให้ตรงนี้เลยค่ะ สามารถทำอะไรก็ได้ครบจบตรงนี้เลยค่ะ เราเนี่ยดูห้องรับแขกดูห้องครัวกันไปแล้วนะคะ ไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ว่าจะว้าวขนาดไหนตามมาปังไปดูกันเลย เอาละค่ะมาดูในส่วนของห้องนอนแรกของเรานะคะ built-in กันแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว พื้นที่ถึงจะจำกัดนะคะ แต่ว่า FN DECOR DESIGN ของเราเนี่ยออกแบบฟังก์ชันได้แบบครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้โต๊ะเตียง โอ้โห จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เพราะเขาเนี่ย built-in ตู้กันแบบว่าสุดเพดานกันเลยทีเดียวนะคะ คือเก็บของได้แบบจุใจมากๆเลย ในส่วนของเตียงของเรานะคะ สามารถนอน2คนได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวอะยังไม่พอยังมีช่องเก็บของอีกด้วย โอ้โห คือแบบไม่ว่าจะใส่ผ้านวมเอยหมอนเอยคือสบาย เก็บของได้เยอะจุใจมากๆเลยค่ะ และในส่วนของด้านหลังของมะปางนะคะ เห็นแล้วว้าวมากๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตู้เอยโต๊ะเครื่องแป้งเอยคือรวมกันแบบชิ้นเดียวกันเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าใช้พื้นที่ได้แบบคุ้มค่ามากๆ และฟังก์ชันใช้สอยเนี่ยคือแบบใช้ได้แบบมีประโยชน์ทุกที่มากๆ และในส่วนของตู้เสื้อผ้าโอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆ ในพื้นที่ที่จำกัด ด้านบนเนี่ยก็ยังใช้สอยได้เป็นประโยชน์มากๆ อยากจะใส่ผ้านวมหมอน หรือว่าของใช้ส่วนตัวก็คือแบบใช้ได้ครบมากๆเลยค่ะและนี่นะคะถัดมาของเราเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นี่ built-in ได้แบบสุดเพดานกันเลยทีเดียว ใช้สอยได้แบบจุใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของตรงนี้ แล้วก็ลิ้นชักที่แบบว่าหลากหลายชั้นคือจำแนกแยกประเภท ใช้ของได้แบบว่าจุใจมากๆเลยค่ะ โอ้โห ทาง FN DECOR DESIGN ของเราเนี่ยจัดการทั้งฟังก์ชัน แล้วก็เรื่องของพื้นที่ทุกอย่างเนี่ยใช้ได้แบบมีประโยชน์ไม่เสียประโยชน์เลยค่ะ และนี่เป็นแค่ห้องนอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนถัดไปจะเป็นยังไงจะว้าวขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะ โอ้โห มาดูในส่วนของห้องนี้กันค่ะทุกคน ห้องนั้นว่าจัดเต็มแล้ว ห้องนี้ตู้ใหญ่คูณ2ไปอีก คือเนี่ยเป็นตู้ขนาดใหญ่เลยนะคะ หลากหลายบานมากๆ ด้านบนของเราเนี่ยก็เก็บของได้อีก ใส่ตู้กระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าโอ้โห เก็บของได้แบบจุใจมากๆ ห้องนี้ตู้คูณ2ใช่ไหมคะ ห้องถัดไปเนี่ยแอบเห็นมาแล้ว โอ้โห ใหญ่คูณ3เลยค่ะ บอกได้เลยว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วต้องร้องว้าวแน่ๆ ตามมาดูกันดีกว่า มาถึงในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ อยากจะบอกว่าโอ้โห เข้ามาแล้วนะคะ รู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆ เพราะว่า FN DECOR DESIGN ของเราเนี่ยใช้การตกแต่งแบบเทคนิคพิเศษค่ะ ก็คือสวยด้วยและที่สำคัญเนี่ยก็มีพื้นที่เยอะด้วยเช่นกันนะคะ บวกกับสีนะคะ ที่โทนสีดูโปร่งโล่งสบายแล้ว ยังดูเส้นในแนวนี้นะคะ เป็นมือจับนะคะ สีแชมเปญเรียบหรูดูแพงมากๆ และที่สำคัญเนี่ยยังทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งมากๆเลยค่ะ มาดูที่จุดแรกของเรานะคะ ก็เป็นหัวเตียงนะคะ ลายไม้โอ้โห เรียบหรูมากๆที่สำคัญเนี่ยโปร่งโล่งสบายสุดๆเลยค่ะ สามารถวางของตรงนี้ก็ได้นี่อะที่สำคัญเนี่ยเชื่อมมาถึงตรงนี้ อันนี้คืออยากจะบอกว่าพิเศษมากๆเลยค่ะ เป็นระแนงบังตาเนี่ยสำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ชอบมากๆเหมือนปางเนี่ยชอบมากๆ คือเปิดประตูมาแล้วก็ไม่เห็นที่นอนโดยตรงนะคะ ก็จะเห็นระแนงบังตาก่อนนี้ เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากจะเป็นระแนงบังตานะคะ นี่เลยมาดูเลยค่ะ มีช่องเล็กๆนะสามารถวางของโชว์ได้อีกด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ นี่เลยนอกจากจะมีที่นอนแล้วยังมีตู้หัวเตียงอีกด้วย คือเก็บของได้แบบจุใจมากๆ top ด้านบนเนี่ยก็สามารถวางของได้อีกด้วย แล้วก็ยังมี service นะคะ ไว้สามารถชาร์จโทรศัพท์ หรือว่าวางโคมไฟเสียบโคมไฟน่ารักน่ารักตรงนี้ก็ได้ อยากจะบอกว่าลงตัวมากๆเลยค่ะ ยังไม่พอแค่นี้เตียงของเราไม่ได้เป็นเตียงธรรมดานะคะ ยังมีที่เก็บของอีกด้วย คือถูกใจสายเก็บของเยอะแยะแบบปังมากๆเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงไหนเนี่ยก็สามารถเก็บของได้ใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ โอ้โห มุมนี้คือถูกใจปางมากๆเลยนะคะ เป็นมุมผู้หญิงผู้หญิงมากๆสำหรับสาวๆนะคะ เชื่อเลยนะคะว่าต้องมีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายนะคะ เป็น walk-in closet ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ หลายตู้หลายบานมากๆ สามารถจำแนกประเภทแยกเสื้อผ้าต่างๆของสาวๆได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ใส่เสื้อสีแดงสีเขียวสีเหลืองก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็เหมาะกับกระเป๋าหรือว่าโชว์สิ่งสวยงามนะคะ ตู้นี้คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตู้เป็นกระจกบานใสนะคะ สามารถโชว์สิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจก็ได้ อยากจะบอกว่าโอ้โห ใครที่มีกระเป๋าเยอะแบบปางเนี่ยก็คือเหมาะมากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งถูกใจผู้หญิงอย่างปางมากๆเลยค่ะ คือเก็บของได้เยอะจุใจมากๆ ตั้งแต่ตรงนี้สุดจนเพดานด้านบนนะคะ คือเกินกว่าคำว่าจุใจจริง ๆ ก็คือเหมือนยกช็อปส่วนตัวมาไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งคือซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ล้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเก็บของได้เยอะจริง ๆ และที่สำคัญเนี่ยยังมีไฟ LED ส่องสว่างแบบหน้าชัดระดับ HD ได้เลยค่ะ ที่เกินคำว่าจุใจเนี่ยเกินคำว่าจุใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ายังไม่พอยังมีลิ้นชักอีกด้วยไว้เก็บของเล็กๆ น้อยๆนะคะ บอกได้เลยว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอน อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสไตล์มินิมอล Muji ถูกใจมากๆมากๆ คุณผู้ชมเนี่ยถูกใจไหมถ้าถูกใจเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ มีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ FN DECOR DESIGN เนี่ยมีกิจกรรมดีๆ น่ารักน่ารักมาฝากด้วยค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงเข้าร่วมกิจกรรมอวดบ้านสวยกับ FN DECOR DESIGN ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้าคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เลย แล้วก็ถ่ายรูปนะคะคู่กับโซน built-in ของ FN DECOR DESIGN เนี่ยลงมาที่ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่ง gift voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า 1,000 บาทส่งตรงถึงบ้านให้ไปช็อปกันแบบสนุกๆเลยค่ะ โอ้โห เสียดายมากๆเลยค่ะ เวลาของเราเนี่ยก็หมดลงแล้ว ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ารอบหน้าเนี่ยมะปางจะพาไปที่โครงการไหนสไตล์ไหน ไว้มาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ